สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กเช่นเคย วันนี้นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ ซึ่งวันนี้จะมาฝากสำหรับคุณแม่ที่เคยมีประวัติเรื่องของการแท้งนะคะ ซึ่งว่าถามมาว่าหลังจากที่เราแท้งลูกแล้วเนี่ย ต้องเว้นอีกกี่ปีนะคะ ถึงจะมีลูกคนต่อไปได้ เพราะคุณแม่บางคนก็อาจจะแท้งเองนะคะ หรือว่าต้องมาขูดมดลูกที่โรงพยาบาล หรือบางคนมีอาการท้องนอกมดลูกนะคะ ได้ทำการผ่าตัดบริเวณปีกมดลูกหรือรังไข่นะคะ เราจะต้องเว้นอีกกี่ปีถึงจะมีลูกคนต่อไป เพราะว่าบางคนก็อาจจะจำกัดด้วยเวลานะคะ อายุอาจจะมากขึ้น จะต้องรีบมีลูกคนต่อไปให้เร็ว วันนี้ก็จะนำความรู้นะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่นะคะที่หลังแท้ง การแท้งบุตรนะคะก็คือการสิ้นสุดนะคะ สิ้นสุดการตั้งครรภ์นะคะ ก่อนที่ทารกจะคลอดออกมานะคะ ก็คือยุติการตั้งครรภ์ก่อน อายุครรภ์ยี่สิบ สัปดาห์ หรือว่าน้ำหนักทารกนะคะ เมื่อแท้ง หรือว่าเมื่อสิ้นสุดการตั้งครรภ์น้ำหนักน้อยกว่า ห้าร้อย กรัมนั่นเอง สาเหตุการแท้งนะคะ ก็คือจากความผิดปกตินะคะของทารกเอง หรือว่าความผิดปกติของคุณแม่ตั้งครรภ์นั่นแหละค่ะ ซึ่งความผิดปกติของทารกนะคะ ก็เกิดจากความผิดปกติของตัวโครโมโซมในทารกนะคะ ซึ่งก็จะพบได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าทารกมีความผิดปกติจะไม่สามารถเจริญเติบโต ต่อได้หรือไม่สามารถตั้งครรภ์ต่อไปได้นั่นเอง ส่วนความผิดปกติที่เกิดจากตัวคุณแม่เองนะคะ มีสาเหตุอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้จะสรุปให้ฟังนะคะ อาจจะมีหลากหลายสาเหตุมากกว่านี้ แต่นี่เป็นสาเหตุนะคะที่สรุปให้ฟัง อันที่หนึ่งนะคะ ก็เกิดจากคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อายุมาก นะคะ ก็คือมากกว่า สามสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย โอกาสที่คุณแม่จะแท้งเนี่ยก็มีได้ หรืออายุน้อยกว่า สิบห้า ปี หรือการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนั่นแหละค่ะ ก็มีโอกาสที่ทำให้เราแท้งลูกได้ สาเหตุที่สองนะคะ ก็คือคุณแม่มีโรคประจำตัวนะคะ เช่นความดันเบาหวาน เอส แอล อี นะคะ โรคไทรอยด์ หรือว่าโรค ทางอายุรกรรมอื่นๆร่วมด้วย อันที่สามนะคะ คือคุณแม่ ติดสารเสพติดนะคะ เช่นดื่มเหล้าสูบบุหรี่นะคะ หรือว่าสารเสพติดอื่นๆ ก็มีโอกาสทำให้แท้งได้ง่ายเช่นกัน ตัวที่สี่ค่ะ ก็คือคุณแม่ที่มีภาวะทุพโภชนาการนะคะ ภาวะทุพโภชนาการเนี่ยค่ะ ก็คือคุณแม่ที่มีรูปร่างผอม บี เอ็ม ไอ ที่น้อย ขาดสารน้ำ ขาดสารอาหารนะคะ ก็มีโอกาสที่ทำให้เกิดอาการแท้งได้ง่าย อันที่ห้านะคะ ก็คือคุณแม่ที่มีมดลูกผิดปกติ นะคะ ทำให้ ตัวอ่อนนะคะ ฝังตัวได้ไม่ดี ก็ก่อให้เกิดการแท้งได้นั่นเอง แล้วก็ตัวที่หกนะคะคือความเครียด คุณแม่ที่มีความเครียดเยอะๆ ส่งผลทำให้ทารกในครรภ์แท้งได้ เราควรจะหลีกเลี่ยงปัจจัยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของด้านร่างกายเท่านั้น ด้านจิตใจด้วยนะคะ คุณแม่ควรลดความเครียดลงนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราแท้งแล้วนะคะ จะมีเพศสัมพันธ์ได้เมื่อใดนะคะ แนะนำว่าควรงดมีเพศสัมพันธ์ก่อน หลังจากที่เราแท้งไปแล้วนะคะ ประมาณ สี่ สัปดาห์หรือ หนึ่ง เดือนนะคะ ให้มดลูกของคุณแม่ได้พักก่อน แล้วเราจะมีลูกได้เมื่อใดใช่ไหมคะ คุณแม่บางคนถามเข้ามานะคะ ถ้าในกรณีที่เราแท้ง แท้งหลุดเอง ไม่ได้นอนโรงพยาบาล ไม่ได้ขูดมดลูกนะคะ คุณแม่สามารถปล่อยให้ตัวเองตั้งครรภ์ได้คนถัดไปเนี่ยค่ะ ประมาณ สาม เดือนขึ้นไป อันนี้กรณีแท้งเองนะคะ สาม เดือนก็สามารถปล่อยให้ตัวเองมีลูกคนถัดไปได้ อันที่สองค่ะ ถ้าคุณแม่ที่แท้งไม่สมบูรณ์ ต้องได้นอนโรงพยาบาล ต้องได้ขูดมดลูกนะคะ ก็คือหลังจากที่แท้งไปแล้วนะคะ ประมาณ สี่ เดือนขึ้นไปนะคะ ถึงจะปล่อยให้มีลูกคนต่อไปได้ อันที่สามนะคะ ถ้าคุณแม่ที่มีประวัติเรื่องของการแท้งท้องนะคะ การท้องนอกมดลูก ได้ผ่าตัดรังไข่ ผ่าตัดปีกมดลูก หรือผ่าตัดตรงส่วนบริเวณที่ท้องนอกมดลูกนั่นแหละนะคะ ถ้ามีประวัติเรื่องของการผ่าตัดท้องนอกมดลูก แนะนำว่าคุณแม่ควรจะคุมกำเนิดไว้ก่อน แล้วก็อย่างน้อยที่สุดนะคะ หก เดือนขึ้นไปนะคะ ถึงสามารถมีลูกคนถัดไปได้ นี่คือความรู้ดีๆนะคะ นำมาฝากสำหรับคุณแม่ที่เคยมีประวัติเรื่องของการแท้งมาก่อน แล้วจะมีลูกคนต่อไป หรือจะมีเพศสัมพันธ์ได้เมื่อไหร่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามได้เลยนะคะ ความรู้ดีๆ ก็จะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังดูแลทารกอยู่ พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ